คนทั้งเหนือนู่นน่ะเอาไปเยอะเลยถุงไอ้
ใครอ่ะตะบูนเหรอ
ไอเอไอเอเอแล้วก็ไม่รู้ไอ้
เอาไปทำไมอ่ะ
เฮ้ยกูลืมให้บุญว่ะ
แหมตัวเล็กๆยังพอว่าเนี่ยไม่ให้ทำตัวใหญ่
อ้าว ไม่ใช่แล้วทำไมมันเอาไปบ้านมันไม่มีเหรอ มันก็เลี้ยงป่ะ
มันคงหมดรุ่นไปละมั้งไปแม่งโอ้โห มันคุ้มกันนั่นแหละ คนละเจ็ดร้อยเท่าไหร่ประมาณ
ค่าแบกเหรอ
เจ็ดร้อยสิบบาท
เจ็ดร้อยสิบบาท
โอ้แล้วได้ปลาไปด้วย ปลา
โอ้โห
ปลานี่เยอะกว่าค่าแบกอีก
คุ้มมาก
อ่ะแล้วแหวะท้องก็เรียงมาทางนี้ เออแล้วกรีดนี่ตรงไป
เออ
นานแล้วอื
โอ้ยนี่ ให้ปลาไปคนละเยอะๆเลย
ม นั่นแน่ให้ถึงตรงนี้หน่อยให้ถึงตรงนี้หรอถ้าเกิดมีช้อนสั้นเธอก็เอาช้อนมาควักไส้ออก
นะ จะเอาไปไงก็ไป อืมมีดนั่นแหละโธ
นั่นแหละแค่นั้นแน่นั่นแหละลงไปนิดนึงให้มัน
่ เฮ้ยกูจะทำให้เสร็จทนไม่ไหววะโอ้โห
เออ
ไอ้ห่าดันมาปวดขาข้างนี้อีกนั่งนานไปไม่ดี
นั่นแหละแหวะเอาไส้ออกให้มันทะลุไส้แค่นั้นเนี่ย เออน่ะทะลุแล้วเอาออกเอาออก
เส้นประสาทและเลือด
เออเขาบอกมันถึงกันตึงถึงกัน
เอาเอาช้อนมีช้อนมีไหมเดี๋ยวจะไปหาให้เอาไหม
จริงเขาว่าเนี่ย
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
โอ้
มีไหมโกช้อนอะ
มี
โอ้นอกก็จะไม่มีวายหา
ช้อนสั้นอะ
ช้อนยาวไม่ได้เหรอ
ทำไมแหวะให้มันใหญ่ๆไปแล้วก็เอามีดแชบออกมา โอ้โห นั่งนานไปหน่อยไม่เลยค่ะ
เอาช้อนยาวไปยาวที่เกียจเดินเข้ามานี่
นี่ องค์อาจเขาตอนนี้นี่ให้มาสองต้นนะ
อะไร
อะไรน่ะดีแตกหรือว่าไงน่ะ
ต้นเดียวหรือสองต้นองอาจ ไอ้ชะอม นี่แล้วไม่ได้ไปปลูกที่ไหนนะมันก็เป็นเฮ้ยรากมันลงดินนั่นโหความขยันมากมายเลย
อ๋อ นี่ เอาเหงียมาหงายก่อนดิ
โอ้โห มึงไปหล่อมากเลยไป
เนี่ยแล้วเอาช้อนเนี่ยนะแหวะเข้าไปอย่างเงี้ยงัดออกมาอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ อีเบียบให้ไอ้นั่นมาสองต้น
เนี่ยอ่ะ
ไอ้อะไรวะ
ถ้าช้อนสั้นมันจะ
ดอกสลิด
ถนัดมือหน่อยนั่นแน่มันจะได้ไส้ออกหมด
อยู่ไงก็อยู่งั้นนะตรงนั้น โอ้ไม่ได้ไปปลูก
ไส้มันอยู่ตามถึงข้อไง
แหมลืมฝากปลาไปให้บู
เฮ้ยโตจนป่านนี้ทำปลาไม่เป็น
ทำไปครั้งหนึ่งตอนนั้น
เวลา เวลาไปตลาดอะเห็นแม่ค้าทำปะ
ทำครั้งหนึ่ง
โห เห็นเด้
มันไวเกินใช่ไหมมันก็เลยจำไม่ได้
เห็นในติ๊กต็อกก็เห็นนะโหทำไวมากเลย
อะโถไอ้อ้อนี่ อีตอนนั้นทิดออดเขามาวิทย์บ่อ
อ่ะแล้วจะทอดทั้งตัวปะล่ะถ้าทอดทั้งตัวก็
ไม่ทอดทั้งตัวมันใหญ่
งั้นก็ผ่า
เราตัดครึ่งไป
ครึ่งเลย แล้วก็
นี่
บั้งอย่างนี้ให้มัน
ทอดแล้วเอาไปเลย
หั่นสามสิ
เอาไปกินที่นู่นเลยเอาไป
อันนี้เขากลับเลยเหรอ ไม่ได้ค้างเหรอ
อยู่นี่ใช้งานเขาเยอะ
เออไม่ใช้ดิแม่ไม่สบาย
โอ้
นายหั่นสามทำไมอ่ะ
ย นี่ปลาเยอะเลยถ้ากูดีๆนะ
มันตัวใหญ่มาก
เอาไปขายได้เยอะเลยเถอะ
แล้วมีอีกไหมน่ะ
ชิ้นมันใหญ่
ไม่มีเลยแค่นี้เอง
นึกว่ามีนะให้เยาวันไปเผาไง
มีแค่นี้เอง
ต้องหั่น หั่นอีก
เฮ้ยเขาเอาศพไปนู่นเนี่ย
เอ๊ะก็บอกว่าเขาไปเผาที่นู่นโอ้โหไม่รู้
บ้างหน่อยบ้าง
พอแล้วแค่นั้นนะโอ้ยอีนั่นไม่ต้องไปนั่นแล้วลงกระทะได้เลย
บ้างบ้างหรือว่าจะหั่น
หั่น
หั่นก่อนแล้วค่อยบัง
จะหั่นให้มันเล็กอีกเหรอ พอเลี้ยว
ไม่หั่นครึ่ง หั่น
ไม่หั่น
นี่หั่นอันนี้ครึ่งหนึ่งแค่นี้
ครึ่ง
หั่น
พอ
เล็กๆทอดแล้วมันกรอบๆไง
อ๋อ
เออ มันกรอบดีพี่โหนี่ถ้าทอดเอาเกลือโรยๆหน่อยๆนะ
ก็ได้ ตกให้โลเท่าไหร่
อะไร
สั่งกว่าบาทอ่ะ
เก้าสิบห้าแล้วอีตัวเล็ก
อิงจันบอกสามสิบ
ใครนะ
อิงจันบอกสามสิบ
อุ้ยตายแล้วกูปลา
ได้ยินว่าสามสิบ
สามสิบคือปลาขาว
ขาว
มันเอาหมดเลยไง แล้วมันก็ให้ตังค์สดเลย โอ้โห ดีจัง แล้วก็ได้กำไรเท่าไหร่เนี่ยคิดแล้วอะ
ยังไม่ได้จับอีกกระชังหนึ่ง
เอาสมมติสมมติ สมมติถ้าได้ประมาณเนี้ยสองตันน่ะ
ก็อีนั้นถ้าได้อีกสักห้าร้อยโลนะ หรือไม่ถึงก็แต่เราสี่หมื่น
อืม เอาอะไร
สามกระชังอะ
เอาอะไรสี่หมื่น
กำไรสิ
จริงอ่ะ ได้แค่เนี้ย
แม่ค้าปลาเห็น
ก็อีนี้โอ้โหปลานี่บานเลยกระชังกลางนี่ แล้วปลาไม่โต
ถ้าแม่ค้าปลาเห็น
สังกวาดไม่โต
โอ้ย
โอ้โห หาเสียท่าเลยกระชังนี้
ไอ้เนี่ยมันลงไปเยอะปลาขาว
อื้อหือบานเลย
ปลาขาวได้เยอะไหมกี่ร้อยโล
ไม่รู้ถามไม่ถามไม่ได้ดู ไม่ได้เอาแว่นไปนี่โอ้ไม่ได้
ปลาขาวได้เท่าไหร่
ปลาขาวอ่ะ
เรื่องเลย
มันได้มาได้เงินเท่าไหร่สองพันแปดอ่ะ เงินสามสิบบาทอ่ะ
ปลาขาวอะนะ
ร้อยกว่าโลอ่ะ
โอ้โหไปเล่าปลานี่ไม่โตเลยกระชังนี้ อีกอันเนี้ยกระชังเก่งเลยนะอี
งานแนะ มันก็หั่นอีก
ใส่กระแป๋งไว้เนี่ย
กระชังกลางเนี่ยมันกระชังเก่งเลยได้นิดเดียว
เอาได้กำไรสี่หมื่นกว่าบาทแปดเดือนไง
ไม่ถ้าถ้าจับหมดนะ
อืม
แปดเดือน อีกระชังนั้นโอ้โหตัวใหญ่ใหญ่
ช่วงไม่มาที่นี้อ๋อให้ค่าแบกก็เจ็ดกี่คนน่ะ
สองพันเท่าไหร่บ้าง
สองพันหนึ่งสามสิบครับ
เออ
โลละบาทไง
จะมาห้าสิบ
เอามาห้าสิบด้วย เกินใช่ไหมเอากันกิโลละบาท
คนก่อนเขาก็บาทห้าสิบ
โอ้ยขอบคุณ
คนแบบมันหายาก แกล้งเขา
อ๋อเอากิโลละบาท
บังเหรอ
พอละบ้างอ่ะ
ไม่บังละบังเออบังแจ๊บไปที
บัง
โอ้พระคุณละบาทห้าสิบเลย อืม
แพงเนาะ
คนก่อนก็บาทห้าสิบ
ไม่ได้ทำอะไรเลย เดินกันไปเดินกันมา
อุ้ยอุ้ย แบกขึ้นนะ
ก็นั่นแหละแป๊บเดียว
โอ้ให้มันมาแบกให้เราเท่าไหร่ก็ปล่อยมัน
โอ้โหตัวนี้ใหญ่
อืม